มีนิทานทักษิณเล่าให้ฟังแบบชวนสงสัยกันครับว่า เงินที่ทักษิณถูกยึดแค่เศษเสี้ยว และพันล้านที่เหลือหายไปไหน ต้องบอกว่าหลังขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเส็ก ทักษิณได้เงินกว่า 70,000 ล้านครับ แต่หลังรัฐประหารเงินในไทยถูกยึดไปกว่าครึ่ง แต่ปริศนาคือเงินอีกมหาศาลหายไปไหน มีร่องรอยโยงถึงทีมฟุตบอลในอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เหมืองทองในแอฟริกา บ้านหรูในดูไบ และหนังสือเดินทางมอนเตเนโกร ที่ทำให้เขาเคลื่อนย้ายเงินได้อย่างอิสระ ตระกูลชินวัตรยังถือครองอสังหาและธุรกิจใหญ่ในไทย ทำให้มูลค่าที่แท้จริงอาจสูงกว่าตัวเลขที่ถูกประกาศหลายเท่าเลยทีเดียวครับ และล่าสุดนะครับ ปี 2025 ความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน ฮุนเซนรั่วสายโทรศัพท์กับนายกแพทองธาร จุดกระแสโกรธในไทย และทำให้ชายแดนตึงเครียด แต่ก็ไม่วายมีข่าวลือว่าเขากำลังซื้อเครื่องบินเจ็ตหรูบอมบาร์เดีย G8500 มูลค่า 60 ล้านดอลลาร์ ผ่านนายหน้าต่างชาติที่มีคดีอื้อฉาว และโยงตรงไปถึงชนชั้นนำกัมพูชาครับ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าจักรวรรดิเงินเงาของทักษิณไม่เคยหายไปไหน และอาจเป็นอาวุธการเมืองที่ยังคงกำหนดอนาคตของไทยครับ แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ 20 ปี คำถามครับคือว่านี่คือความมั่งคั่งเพื่อครอบครัว หรืออำนาจทางการเมืองที่ไม่มีวันตายกันแน่ครับ